สวัสดีครับพบกับ BIKEBOX อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่
ทุบทำไม
ผมทุบของผมที่วางไปแล้ว ผมวางมันกดวางไปเอง
วันนี้พบกับแอดโก้นะฮะ แล้วก็อีก channel หนึ่งฮะ
วันนี้ก็มี
ของ
สมาชิกน้องฟุกแล้วก็พี่โก้
วันนี้มีฟุกกับจ๊ะจ๋านะฮะ
ส่วนฟิวนั่งอยู่ข้างหลังเออ
นี่นะฮะ
<laughs> นั่งข้างหลังพี่โก้ไม่ต้องพูดถึง เฮ้ยวันนี้เราจะหาอะไรดีอะมีอาหารยัง
แล้วก็ มีแล้วในในนี่มีอาหารอยู่หนึ่งอัน
เออเตียงนอนหาแกะ
โอ้แกะอีกแล้วหาแมงมุมก็ได้ เอาแมงมุมมาค้าเป็นบล็อกโอ้ยฝนตกเกลียดฝนตกมากเลย
เออ
เกลียดฝนตกที่สุดหรอก
ตอนนี้แหลกมาก
ใครถาม
ฝนตกมานี่แหละ
อ้าว
ถ้าไม่แน่ใจนะ
แมงมุมบังคับเป็นอะไรพี่
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ตามที่จ่าพูดนะครับ ให้มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย
เฮ้ยอย่าดึง
บ้านเรานี่แบบสุดยอดมาก ทุกอย่างพร้อมหมดเลยยกเว้นหลังคา
พี่ก็ทำดิพี่
ใครให้เสือก
โอ้โหเจอแมงมุมแล้วโอ้โหแหลก แหลก
พี่จ๋า
แหลกมากอ่ะแป๊บนึง
แหลกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
รู้สึกว่าตอนนี้มันน่าจะมืดแล้วนะฮะสำหรับเกมนะฮะ
ใช่ครับ
น้องฟุกไม่เคยพูดอะไรเลยนะฮะ
โอ้โห ฝนตกมาทีนี้แหลกเลย
แหลกสิฮะ
เหมือนเข้าไปอยู่ในบ้านไปหาแม่หยก ไปหาแม่หยก
ตอนนี้ผมไม่เห็นตัวอะไรเลยครับ
เหมยระวังรถมามาอยู่ใกล้ๆหาพี่มา
ไปตรงนู้นดิ
เหมยมานี่
อ๋อฟิลจะทำอะไรเนี่ย ฟิลเข้าใจว่าเขาอัดกันอยู่ปะ
เออ
เวลาพูดรบกวนหน่อย
เออลืมลืมบอกอีกคนหนึ่งก็คือ
แซกอ๋อ
เฟิร์สสยิวจิ้ว
หิวตลอด
หรือหรือว่าเซิร์ฟ
แนะนำหน่อย น้องน้องแซกไปไหน หลายคนถามน้องแซกไปไหน
แบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเกลียดเกลียดเกลียด
น้องแซกกลับบ้านไปเร็ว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 
มาไหนวะ
กลับบ้านเก่า
เอา
แล้วผมจะเล่นกับพี่โก้นะ
โอ้ย
เฮ้ยผมจะเล่นกับพี่จ๊ะจ๋านะพี่
เออเออจ้าจ๋าอัดไปด้วยนะ
อืม
คือคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
เฮ้ยแก
เฮ้ยฆ่าแกะเลย
เจอแกะอย่าฆ่าเอาที่เอาเหล็กมาดิ
เออ หนูมีหนูมี
ก็ไปทำดิ
ที่ตัด
ใต้บ้านเราอะข้างล่างเลย
ไหนอะ
นี่คือบ้านของเรานะครับ
เจอแต่ไก่
เหมยไปนั่งกับพี่จ๋า
เจอแต่ไก่
เสื้อสีน้ำเงิน
เห็นเห็นแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะ
ตอนนี้เจอตัวอะไรบ้าง
เออ
แหลกอ่ะ
ไหมครับ
ไม่แหลกขนาดนั้นหรอก
ตอนนี้เจอตัวอะไรบ้างไหมครับ
นี่คือ อี พี สามของ เฮ้ย
ใช่เหรอ
อี พี หนึ่งของเซิร์ฟพี่ใช่ไหม เอาชีวิตรอดในคืนแรก
มันได้ของ
เฮ้ย เดี๋ยวสับสนนะฮะกรุณาเราสักครู่นะฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขา
แหลกเยอะ
โอ้ย ใครมาทำรถ
อุ้ยใครระเบิดเนี่ย
คิปเปอร์
ก็ไม่ปกป้องกูเลย
ไม่เห็น เห็นตัว
เหรอ
ฟุกคือ กินเลนเทิร์น
เฮ้ย creeper
เป็นเป็นซุปเปอร์บ้านพ่อ
ขึ้นไม่ได้นะ
โทษทีพี่จ๋า
ขึ้นไม่ได้นะฮะ
ไอ้ฟุกลอยด้วย
เป็นนึงนะฮะขอตัดต่อแป๊บนึงนะฮะ
ค่ะน้ำสีแดง
แล้วครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมได้น้ำยาฟรีมาจากพ่อมดนะฮะ ลืมปรับนะฮะ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้อาจจะ
ปรับหมดอะไร
โอ
สั้นแค่ไหนนะฮะ
้ของผมไปหมดเลยอ่ะพี่
อุ้ยจะตายแล้ว
โดนในแมงมุมฆ่า
นี่แน่
thank you
โอ้ของผมไปหมดแล้ว
โอ้ยพี่เจอซอมบี้
ไม่รู้ของผมอยู่ตรงไหนเลยอ่ะ
โอ้อยู่ พี่จำได้ว่า พี่เจอ creeper ด้วย
อุ้ยแมงมุมข้างหลังอ่ะฟุก แมงมุม
ไม่เจอตัวอะไรเลย
แม่ถามว่าอยู่ไหน พี่ปิด monster เหรอ
ใช่ หรืออยากให้เปิด
ปิดนั่นแหละดีแล้ว
เปิดเปิดเปิดจะ
ปิด
เปิด
ปิด
รวมกันเป็นปิดเปิดเปิดปิดเออ
ถุย
แล้วมัน
ยิ่งแหลกอยู่
แล้วเราก็
จำได้ว่าเองตายในถ้ำอ่ะฟุกเองบอกว่าเองอยู่ในถ้ำอ่ะ
ก็ใช่ไงแล้วไม่รู้ทำตอนไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ย เฮ้ยแกะแกะ
ไหนไหน
ไอ้แกะงอกคนแล้ว
ไหนไหน
แค่มอบผลแล้ว
ออก
ใต้บ้านเราอะ
ใครก็ได้มาต่อเติมหลุมที
มีแม่ไปฆ่าเจ๊อะ
มันตอบ ไม่
ฆ่าทำไม ฆ่าทำไมให้เสียเปล่า
เออ
แทนที่เราจะตัดเอาขนมันมา แล้วมันก็จะตัดเอาขนให้เราไปเรื่อยๆอีก
ค่าตัวหนึ่งได้
ได้แค่บล็อกเดียว
เออแต่ตัดปุ๊บบางตัวก็ได้สาม
บางตัวก็ได้สี่
บางสอง บางบางตัวก็ได้หนึ่ง
คลิปนี้อาจจะเล่นเพียงห้านาทีนะฮะ
อันนี้ได้สองเนี่ย
สองนาทีเหรอ
ไม่ไม่ สี่สิบนาทีแล้วนะ อันนี้หกนาทีแล้วเนี่ย
เอาเลยสี่สิบนาที โอ้ยฮะ
อะไรเขาหมายถึงอัดคลิป
ไม่ใช่
อ๋อใช่เหรอ
อืม อีกแค่นิดเดียวนะฮะ
โอ้ยใครก็ได้หยุดฝนทีแหลกมาก
แต่แบบตอนนี้ก็
ตอนนี้อยากนอนกันแล้วอ่ะ
ขอจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ
แล้วก็จะไปเล่นเซิร์ฟพี่ จ๋า
See you again, goodbye ครับ